สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ ไฟฉาย ยี่ห้อ Bosch นะครับ รุ่น GLI 120 Li นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟฉายไร้สายนะครับ ยี่ห้อ Bosch นะครับ ใช้แบตเตอรี่นะครับขนาด 10 กับ 12 โวลต์นะครับ ครับรูปร่างหน้าตาของแบตเตอรี่นะเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความแรงนะครับ ผมจะเอาแบตเตอรี่มาใส่ นี่ครับ วิธีใช้นะครับก็กดปุ่มนี้นะครับ ความแรง โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ